ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับ ที่ 20 ธันวา 64 ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายโคมแม่ลูกนะครับ สวยๆ นะครับ มาฝากพี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ สำหรับโคมนี้นะครับ ลูกสาวนะครับ เป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้านครับผมนะครับ ลูกสาวของเบิ้มพันล้าน แต่เอกสารเพิ่นเฮ็ดเหี่ยครับผมนะครับ นี่ครับผม ลูกสาวเบิ้มพันล้าน เป็นตัวเมียนะครับเด้อ ตัวมุกตัวงามครับผมนะครับ อายุประมาณสิเข้าเดือนครับผมนะครับ สำหรับลูกสาวของเบิ้มพันล้านนะครับ นี่ครับผมนะครับ อายุสิเข้าเดือน หนาใหญ่ครับผม ลำตัวดี อ่างดีครับผมนะครับ สำหรับลูกสาวเขา เอาสิว่าให้เบิ่งรายละเอียดแม่ครับผมนะครับ แม่เขานี่เป็นควายรายละเอียดดีครับผม มีตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ อัตลักษณ์ควายไทยเฮา อุดมทัศนีควายไทยเฮามาเต็มเบิดทุกอย่างครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่สำหรับแม่เขานี่นะครับ สูงอยู่ที่ 100 นะครับ 38 39 นะครับ แต่วิทย์ภูเขียวสิตีต่ำๆ ไว้ว่า 137 ครับผมนะครับ เพื่อบ่มีปัญหาในการจัดส่งครับผมนะครับ แม่ของเขานี่นะครับ ความสูงวิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่นะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิแจ้งว่าแม่เขานี่เป็นควายหางดอกนะครับเด้อนะครับ หางไส้เทียนนะครับ หางไส้เทียนนะครับ ถ้าผู้ใดรับตำหนิได้นะครับ ถ้าผู้ใดรับตำหนิได้นะครับ แต่ควายแม่นี่เป็นควายอ่างดีอ่างใหญ่นะครับ ให้ลูกสวย ลำโตดี ลำโตยาวครับผม อ่างลึก ความสูงอยู่ที่ 138 39 แต่วิทย์ภูเขียวตีประกันต่ำๆ นะครับ ว่า 137 นะครับ ส่วนที่เหลือให้เป็นกำไรของผู้ซื้อผู้ขายไปครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวแจ้งตำหนิให้ว่าแม่ของเขาเป็นควายหางแซมไส้เทียนครับผมนะครับ แต่เป็นควายสวย ลำโตดี อ่างลึกครับผมนะครับ พร้อมลูกสาวสวยๆ ครับผมนะครับ พร้อมลูกสาวสวยๆ เป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้านนะครับเด้อนะครับ แข้งขาดี เล็บสวยครับผมนะครับ บ่มีปัญหาเรื่องเล็บครับผมนะครับ แม่เขานี่เป็นควายลำโตหนา ลำโตหนาอ่างลึกนะครับ นี่ครับผมนะครับ ลำโตหนาอ่างลึก พร้อมลูกสาวสวยๆ ครับผมนะครับ ลูกสาวสวยๆ สำหรับควายโคมนี่นะครับ สำหรับควายโคมนี่ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 165,000 บาทครับผมนะครับ แม่ลูกสองนะครับเด้อ ลูกสองตัวนี้แหละครับผม ลูกสอง แม่เขาขึ้นเทื่อนึงแล้วครับผมนี่ มื้อนี้ขึ้นแล้ว น้ำเมียออกหลายแล้วนี่ แต่บ่ทันได้ใส่นะครับ ก็ยังลิโตนลูกสาวอยู่นะครับ ลูกสาวยังน้อยอยู่ ก็เลยบ่ทันได้ใส่ เลยบ่ทันได้ผสมครับผม เอา สำหรับผู้สนใจในสินค้าเฮาแล้วครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวก็เปิดไว้ชัดเจนแล้วว่า 165,000 บาทครับผม สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็ 0949727595 ครับผมนะครับ สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ โคมแม่ลูกสวยๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผม จึงกล่าวคำว่าหวัดดีครับ